หน่วยทหารพรานที่ 47 ย้ายออกนอกพื้นที่ค่ะ ที่หมู่ 1 ตำบลท่าสาม อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ชลประทานประชาชนได้รวมตัวกันชุมนุมเรียกร้อง ไม่ให้ทหารหน่วยทหารพรานที่ 47 ย้ายออกนอกพื้นที่ เนื่องจากไม่มั่นใจในความปลอดภัยค่ะ พันตรีธานีเกียรติสาร รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 ซึ่งได้ร่วมรับฟังปัญหาจากประชาชนกล่าวว่า ก่อนหน้านี้ประชาชนหมู่ 1 ตำบลท่าสาปต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากเหตุลอบยิงปาระเบิดขวดจากกลุ่มผู้ก่อเหตุความไม่สงบ และเมื่อหน่วยทหารพรานที่ 47 เข้ามาอยู่ภายในหมู่บ้าน ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้น เสมือนเป็นญาติและมีความอบอุ่น ทหารได้เข้ามาช่วยเหลือในหลาย ๆ ด้าน และเมื่อถึงเวลาต้องย้ายออกจากหมู่บ้าน ประชาชนจึงมารวมตัวกัน เพื่อไม่ให้ทหารชุดดังกล่าวออกจากพื้นที่ โดยขอให้อยู่ต่อไปอีก 6 เดือน เพราะจะมีเทศกาลทอดกฐิน และกลัวจะเกิดอุทกภัย เมื่อมีเจ้าหน้าที่ทหารอยู่ก็จะได้ช่วยเหลือ ทั้งนี้ร้อยเอกสุชาติบุญภูมิ ผู้บังคับกองร้อย 5014 ก็ได้อาสาจะมาช่วยประชาชน ให้มีความสุขอยู่ดีกินดี และมีปัญหาก็สามารถบอกได้ ซึ่งเมื่อประชาชนรู้สึกมั่นใจ จึงได้แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ